สบายเลยเนี่ย พี่ภูเขา พี่ภูเขานี่ไปแล้ววะ
ยิง
เรียบร้อยตั้นเรียบร้อย พี่ภูเขาถอนตัวไปแล้ว
เยี่ยมเยี่ยม
ดูตัวด้วยดูตัวด้วย
โบเก็บให้ได้
เยี่ยมโบเยี่ยม
ดี
โอ้โอ้ เอาละ
โอ้ย
เอาไหมเอาไหม
เล่นให้สนุกเล่นให้สนุกลูก
โอ้ย เรียบร้อย
โอ้
เอาซ้ายด้วย
โอ้มา
โอ้ย
ดีตั้ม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 ดูเวลาไปด้วย 5 นาที
ดูบอลดิพี่ดูบอลดิพี่ดูอะไรอ่ะ
ใช่ตัวเขาใหญ่กว่าเรา
สวย
รู้แล้ว ตันโมเมตัน
โบโบถอยโบถอย
ร้อย
โอ้ เออ เปลี่ยนแม่งยกหมดเลย ยกหมดเลย ถามกรรมการครับมีกี่ครึ่ง
สอง
สอง
ครึ่งละ15
โอเค
เขายังบอกว่าครึ่งเดียว
ล่อไปครึ่งคนละครึ่งไปเลย
เล่นระบบนี้ใหม่ ร้อนไม่เป็นไร เอาโมเมเป็นตัวหลักเลย
ตาม มาครึ่งละ15 สองครึ่ง ใครยิงตั้นยิงแล้ว โอเค ไปเดี๋ยวคืนนี้ไปอาเปียกทั้งหมดนี่เลย
ลงไปเป็นเด็กเลย
มีไดอ่ะ
ดีกำปูตาม ตันยิง
จะให้ยิงเลยไม่ได้
กูถอยมา ถอยมา เก็บบอลให้ได้
เปลี่ยน
เก็บได้ตลอด
ขยับไปเรื่อยเลย
เก็บได้ตลอด
ต้องเป็นเบอร์ ขยับไปเรื่อยๆดีกว่า
ขยับไปดีกว่า
ขยับดีกว่าใช่เพราะว่าเราเปลี่ยน
เอาอีกคู่พักก็ได้ไปเปลี่ยนไปทีละคู่ทีละคู่
เปลี่ยนยกทีละสองละสองเปลี่ยนเอาไก่นะ
อาบู ท่านไป ไปเลยไปเลย เยี่ยม
เยี่ยม แค่ตีตัว
ก็วนไปอ่ะ
วนทั้งหมด เปลี่ยนยกทีละสองละสองเดี๋ยวให้หนังก็ไปไหนไหม เปลี่ยนไปตลอดนะ
เอาไป ตะวันไป ไอ้บาสมา ไปติดไปดิ ติดไปเลยนะบาส เอาลูกออกมาก็ได้โอ๊ตลง
โอ๊ตลงมา
คู่มา
เดี๋ยวให้ลงมา
เนี่ยเดี๋ยวตะวันลงมา เจ้านายเนี่ย แทนมาแทนไอ้เติ้ลเปลี่ยนไปเลย
เอา
การยิง ใครไม่ไหวใครร้อนออกได้เลยนะลูกบอกได้เลยลูก
เอาออกไปตลอด
เยี่ยม ร้อนไหมลูกร้อนจะลงไปลงไป
พร้อมยังพร้อมไหม
ใครพร้อมใครพร้อมยกมือ เอามาพัก
เดี๋ยว
ลงชุดใหญ่ ลงชุดใหญ่ เอามือมาพัก
ให้เมย์พักแล้วก็ให้ตั้นเข้ากลาง
เออ
นี่เจ้านาย เจ้านาย ใช่ให้ตั้นเข้ากลาง
ไม่เป็นไร ใจ เออไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวได้เดี๋ยวพักก็ได้ลูก เดี๋ยวก็บอกอีตั้นได้ลูกมายิง ยิง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ระวังนะระวังนะ
นี่ตั้ม เบลเอาเจ้านายไปก็ได้ ตะวัน
เขามี
เมย์กับไอ้ตั้นก็ได้ เมย์ตั้นก็ได้หรือสมาก็ได้
เดี๋ยวเขาเปลี่ยนให้ลูก
เอาสมามาเมย์เมย์ แม่
ตั้น
ตั้น
เข้าเล่นกลางไป
ไปเล่นกลาง
ตั้นเล่น
มา
เดี๋ยวหนูเล่นชุดใหญ่ด้วยใช่ไหม
เล่นชุดใหญ่ด้วย
อันนี้
ไปดิตะวันลงไปดิ ตะวันเล่นนี่ลูก
เนี่ยเล่นแทนนิตันไง
เรียกเลยเรียกเลย
เลยครับ โอ๊ตอ่ะ
เยี่ยม
เล่นครับเล่นโอ๊ตอ่ะ
ตะวันวิ่งไปตะวันไปเลยลูก ดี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 
มา เอ็ม
มามามา
มา
มามา
เดี๋ยวแป๊บนึง
เยี่ยม
โอ๊ตไปโอ๊ตโอ๊ตไปโอ๊ต
เอาเจ้านายมา
โอ๊ตไป
ตะมา
มา
ตะมายิงเลยตะมายิงเลยยิงเลย
มา
ตะมาเปลี่ยนตัวตะมา
มา
โอ๊ตมง
อ่านดิ บอลไม่ใต้เอาไปแล้ว
เอ็ม แทนสมา
เดี๋ยวเชียร์กันเลย
นาย
ไป
ไปหน้าเลย
หน้าลูก
นายนายไปหน้าเลย ยืน
ยืนไว้
โอ๊ตมานี่โอ๊ตมานี่ถบมานี่
เอามาดิ
โอ๊ตถบมา นายลูกหนึ่ง
น่าจะ10
นายไปเลยนายไปนายไปรอเลย นายไปรอเลยนายวิ่งไป
ฉลาด
ดีลูกบอลให้อยู่ ยิง
ไม่ยืนฉีกอะหนู
ตะวัน
ประกบกันนิตันประกบทำไมอะ
อย่าติดกันเองลูก
ตะวันรอเลยเรียกนิวตันแล้วไปเลยหนู เอาสกอร์ เต็มเจ้านายเลยเต็ม
เอาแล้วเอาแล้ว
ตันไม่ต้องลงตันไม่ต้องลง
เอ็มเล่นแบ็คแทนสมา
ยิงมันก็ยิงไงสิมาไอ้ตั้ม
เอ็ม
ดี ดีดี ดีมากตะวันดีมาก
ไปดิวัน
เรียกลงมาช่วยคนไม่รู้มันตีกันเองอะนะ มันตีกันเองนะเรียกลงมาผลดิ
เอ็ม ลงไปช่วยรับสิ
โอ้โห
อย่าตีกันเองลงมาช่วยกันสิ
เอ็ม
6 ต่อ
วัน
นายนาย
ออกข้างหน่อยดิดูดิอย่าประกบกันนิวตันนี่
ตันไปรับบอลตันไปรับบอล ดีเรียก
วันรับบอล ไปดิวันไปพลิกไป
จับบอลให้อยู่วันโอเคโอเค ถอยไป หนูถอยไป
ดูหาตัวประกบ
เต็มไอ้ตั้นไปกลางไปกลาง เออ นายพร้อมเลย นายเอานายไปนาย
แต่ผมเล่นแบ็คซ้ายได้ ซ้ายไปขวา
เยี่ยมดีมาก
หัวเนี่ยเล่น มาลูก
ทุ่มไปข้างหน้าทุ่มไปที่ตั้นเนี่ยตั้นนะตั้นนะตั้นนะลูกเดี๋ยวตะวันวิ่งเลย
ไปวิ่งไปดิวิ่งไป
วิ่งเลย วิ่งเลย
วิ่งไปดิ
งั้นเดี๋ยวผมเล่น
ตะวันไป
เร็ว
โอเค
เกมรับเกมรับลงมารับเร็วเกมรับลงมา
ตั้นตั้นตั้นถ้าเหนื่อยบอกออกมาก่อนได้ ดี โอ้โหไอ้ตั้มโอ้โห ดีดีตะวันฉีกมา
วันฉีกไปฉีกไปวิ่งไปดิ
ดีมากลูก
เล่นบอลไวๆหน่อย บอลเล่นบอลไวๆหน่อย
ไป ไปตะวันวิ่งเลยตะวันวิ่งไปเลย
เมยิง
แม่ปั้นเจ้าไหนลูกด้วย แม่ แม่แม่ปั้นเจ้าไหนลูกด้วย ปั้นเจ้าไหนลูก เอากำลังใจนะวิ่งเลยวิ่งเลยนายวิ่งเลย
มันเข้า
ดี ดี
ลุกขึ้นมาเร็วดิ มาเร็ว
นั้นเราจ่ายให้เองเองจ่ายให้เรา เราก็เข้า เรา
เข้ามานี่ลูกเข้ามา เข้ามา กินน้ำไปก่อนไปกินน้ำก่อน
ปั่นโค้ง กันยังไง
โอ๊ตจัดการ
เตรียมนะโอ๊ตเตรียมนะ
เก็บบอลให้ได้ลูก ดีตะวันเก็บบอล
วันจับบอล
ดีมากตะวันไป
ไปดิวันไปดิ
ตะวันไป
ไปดิไปอีก
โอ้
มีหลายลูกค่อยๆบอกกันค่อยๆบอกกันลูก
เมเข้าไปเยี่ยม เมคำโอ้ย เนี่ยทำได้
ตะวันไล่เลย
แบบกังฟูเลยกังฟูแพนด้า ไม่ยอมเลย
นู่นเลยนู่นเลยเจ้านายเลยนี่
ว้าว โดนหัว
นายรอเลยนายรอเลย
หวานไม่ต้องเข้าไป
เต็มวานอยู่ริมเส้นวานไปนู่น
หวาน
หวานข้างหน้า
หวาน
ไปนู่น วาน
หาที่ว่างลูกหาที่ว่าง เออวันหาที่ว่างลูกชีออกมาวัน
มุมทองเลย
เออ
ไปรอมุมทองหวานรอมุมทอง
ลูกหนึ่ง
หวานมุมทองแน่
ใจเย็นดิ
ไปทำไมมุมธงไปทำไมบอลเกมรับไปมุมธงทำไม
ตั้มมันบอกให้เป็นมุมทองมันจะบอกโต
บอลเกมรับจะให้
ดีลูก
ยิง
ดี ดีตะวันเอ้า
จับไปโยเข้าไปดิ
เดินเดิน
อย่ารอช้าดิ
แต่งให้ตะวันกับเจ้านายให้ได้
มั่นใจหน่อย
แต่งกับตะวันตะวันกับเจ้านายให้ได้ดีมากโอ๊ต ไปตะวันวิ่งหา ดีมากลูก ตะวัน
หวานเหรอ
โอ้โหบินล้อเลยอะ กลับมากินน้ำเร็ว